ช่วงนี้นะครับแอปกรุงไทยหรือว่าแอปเป๋าตังแอปเป๋าตังก็เป็นของกรุงไทยด้วยใช่ไหมครับ คือมีหลายคนสอบถามมาที่ช่องผมนะ ผมถึงรู้นะครับว่าการไปสแกนจ่ายนะแม้ว่า สิบยี่สิบ บาทต้องสแกนใบหน้าทีนี้มันจะเสียเวลามากใช่ไหมครับ ก็คืออตามที่ผมสอบถามเขาอะนะก็คือคนที่มีการเปลี่ยนแอปพลิเคชันใหม่นะครับ เปลี่ยนมือถือใหม่โหลดแอปใหม่นะจะเกิดปัญหานี้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับก็คือเราใช้แอปกรุงไทย แต่เราไม่ได้ไปทำอะไรกับแอปกรุงไทยนะฮะเราก็ไม่ได้เกิดปัญหาขึ้นนะฮะคือปกตินะครับ สมมุติว่าเราโอนเงินนะครับ ก็คือวัตถุประสงค์ของเขาก็คือ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ ถึงจะต้องสแกนจ่ายเพื่อป้องกันมิจฉาชีพอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับแม้ ห้า บาท หนึ่ง บาทก็ต้องสแกนใบหน้านะดังนั้นนะครับผมคิดว่าการทำธุรกรรมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโอนเงินการสแกนจ่าย การใช้ถอนเงินไม่ใช้บัตรนะต้องสแกนหมดเลยนะทีนี้ทำให้เราเสียเวลาใช่ไหมครับเมื่อเข้าไปใช้แอปพลิเคชันของกรุงไทยนะฮะคือ ผมคิดว่านะครับก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงระบบของเขานะเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วแต่อันนี้ผมเห็นมีคนสอบถามมาหลายวันนะครับก็คือคิดว่าระบบเขากำลังแก้ปัญหาอะไรของเขาอยู่นะเดี๋ยวก็เป็นชั่วคราวนะครับเดี๋ยวก็คิดว่าจะใช้ได้นะแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเราก็ไม่ใช่คนแบงค์ใช่ไหมครับคือไปถามที่สาขานะบางคนไปถามที่สาขาแล้วเขาก็ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของระบบนะฮะ ดังนั้นนะครับวิธีแก้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้เราเดือดร้อนนะฮะเราก็มีหลายแอปพลิเคชันแบงค์ไว้นะครับเราโอนจากกรุงไทยไปใช้ที่แอปพลิเคชันอื่นก่อนนะครับที่เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการโอนต้องสแกนใบหน้านะครับแล้วพอกรุงไทยเขาแก้ระบบแล้วนะครับเขาก็คงจะแจ้งให้เราทราบนะฮะแล้วเราค่อยกลับไปใช้กรุงไทยใหม่ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เราไม่เดือดร้อนตัวเองเราก็ไปใช้แอปพลิเคชันของแบงก์อื่นก่อนแล้วกันนะฮะ